อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะแนะนำนะครับ เรื่องน้ำยางนะครับ น้ำยางที่ไหลเร็วนะครับ แล้วหยุดเร็วนะครับ จะมีข้อดีอย่างไรนะครับ แล้วก็น้ำยางที่ไหลเร็วนะครับ ไหลช้านะครับ แต่ว่าไหลนานนะครับ ข้อดีนะครับของน้ำยางที่ไหลนานไหลเร็วนะครับ ยางที่หยุดไหลเร็วนะครับ โอกาสที่เวลากรีดนะครับ น้ำยางจะแห้งเร็วนะครับ น้ำยางที่อยู่บนผิวนะครับ มันจะแห้งเร็วแล้วก็จะทำให้เวลาฝนตกนะครับ น้ำนะครับจะซึมเข้าไปในท่อน้ำยางนะครับ ได้ยากขึ้น ลดการเกิดเชื้อราในท่อน้ำยางนะครับ ถ้ายางที่หยุดเร็วนะครับ ข้อดีของมัน แต่ถ้ายางนะครับที่หยุดช้าไหลนานนะครับ ไหลนานมัน เดี๋ยวนะครับ วกมาที่ <coughs> ยางที่ไหลหยุดไหลเร็วก่อนนะครับ ยางที่หยุดไหลเร็วนะครับ มันจะเกิดโรคหน้ายางตายนึ่งนะครับ ได้น้อยนะครับ มันจะช่วยลด แล้วอายุการกรีดนะครับ มันก็จะยาวนานกว่านะครับ กับยางที่ไหลนะครับ ไหลนาน แล้วก็บางต้นนะครับ ยาง600ที่มันไหลนานนะครับ มันจะเป็นยางตายนึ่งนะครับ ถ้าเรากรีดทุกวันทุกวันนะครับ 3 วันหยุดหรือว่า 2 วันหยุดนะครับ ยิ่งฝนตกลงมาเรากรีดนะครับ ฝนตกลงมาแล้วก็น้ำก็ซึมเข้าไปในท่อน้ำยางนะครับ ทำให้เกิดเชื้อราในท่อน้ำยางแล้วเมื่อมันซึมเข้าไปในเนื้อเยื่อนะครับ เนื้อเยื่อเจริญ มันก็เป็นยางตายนึ่งนะครับ ก็กลับมาที่ ยาง ที่ไหลนานนะครับ ยางที่ไหลนานนะครับ ข้อดีของมัน นะครับ ก็คือคุณได้น้ำยางเยอะ แต่ผลเสีย อาจจะตามมาโดยที่เรา ไม่รู้นะครับ ไม่ทันได้สังเกต อยู่ๆน้ำยางก็ลดลงลดลงนะครับ โอกาสที่จะเป็นหน้ายางตายนึ่ง มีสูงนะครับ แล้วก็ น้ำยางนะครับ ยางที่ไหลนาน ฝนตกลงมาน้ำจะซึมเข้าไปในท่อน้ำยางง่ายนะครับ แล้วยางจะติด เชื้อรานะครับ ในท่อน้ำยางได้ง่ายนะครับ เพราะยางที่ไหลนานนะครับ มันจะมีความเปรี้ยวนะครับที่น้ำยางนะครับ เวลาฝนตก มันจะมีความเปรี้ยวอยู่ แล้วทีนี้ เมื่อฝนตกลงมานะครับ ความเปรี้ยว มันก็เข้าซึมเข้าไปในท่อน้ำยางด้วยนะครับ สำหรับยางที่ไหลนานจนเกินไปนะครับ ส่วนยางที่หยุดไหลเร็ว พอฝนตกลงมามันก็จะซึมเข้าได้น้อยนะครับ ก็ลองสังเกตดูนะครับ ก็เป็น ข้อมูลวิเคราะห์นะครับ ส่วนตัวที่ จากประสบการณ์นะครับ ยางตายนึ่งนะครับ ก็ลองสังเกตนะครับ ดู ยางที่ไหลนานอย่างเช่น251นะครับ เมื่อเรากรีด 2-3 วันติดต่อกันนะครับ ยางจะเป็นยางตายนึ่งเยอะ นะครับ เพราะเมื่อฝนตกลงมาน้ำมันก็จะซึมเข้าในท่อน้ำยางง่ายนะครับ ทำให้เกิดโรคเชื้อราในท่อน้ำยางโดยที่เราไม่รู้นะครับว่ายางเรากำลังติดเชื้อรานะครับ ในช่วงฤดูฝน ที่ตกติดต่อกันนะครับ ยางที่ เรากรีด แล้วน้ำยางยัง ไม่หยุดไหลนะครับฝนตกลงมาก็มีโอกาส ที่จะติดเชื้อราในท่อน้ำยางนะครับ การรักษาก็ มันจะยากนะครับ ถ้ามันเป็นโรคหน้ายางตายนึ่งแล้วนะครับ ต้องใช้เวลานานนะครับ หลายปีกว่ามันจะหายนะครับ อย่างน้อยๆก็ ปีหนึ่งนะครับ มันมีตัวยารักษาแต่ว่ามันต้องใช้เวลานะครับ เราต้องฆ่าเชื้อแล้วก็ให้ ต้นยางนะครับ เปลี่ยนเปลือกใหม่นะครับ งอกใหม่เปลือกใหม่ออกมา ถึงจะหาย เนี่ยนะครับ หน้าเน่านะครับ หน้ามันเน่าในช่วงฤดูฝน ก็ผมก็ใช้ เมทาเล็กซินนะครับ ทานะครับ แต่เมทาเล็กซินมันจะอยู่กับที่นะครับ มันจะไม่ซึมเข้าไปใน เนื้อเยื่อนะครับ มันจะฆ่าเชื้อรารอบนอกครับ แต่ในท่อน้ำยางมันจะซึมเข้าไปนะครับ แต่ไม่เยอะนะครับ มันไม่เหมือนกับ ซับลานะครับ ซับลาจะซึมเข้าไปใน เนื้อเยื่อนะครับ ในเนื้อเยื่อของ เปลือกไม้แล้วก็ ในท่อน้ำยางนะครับ มันจะฆ่าเชื้อราได้ดีนะครับ รักษา โรคไฟท็อปนะครับ ตัวนี้จะ เก่งคนละด้านกันนะครับ ก็ มันก็ดีกัน ก็ ดีทั้งสองนะครับ ก็แล้วแต่ ถ้าเรามีเวลาเราก็ มีเวลาทาหน้ายางเราก็ใช้เมทาเล็กซินนะครับ ถ้าเราไม่มีเวลาเราก็ใช้ ซับลานะครับ ฉีดพ่น เดือนละครั้งก็ได้นะครับ มัน จะได้ฆ่าเชื้อราในท่อน้ำยางนะครับ ผมสังเกตดูตั้งแต่ผม ฉีดพ่นไปครั้งหนึ่งนะครับ น้ำยาง จะไหลดีขึ้น เพราะมันไปฆ่าเชื้อราในท่อน้ำยางใน เนื้อเยื่อนะครับ เพราะว่าฝนตกบ่อย ขออภัยนะครับ ฝนตกบ่อยทางภาคใต้ปีนี้ เมื่อก่อนผมก็ ไม่ค่อยจะสนใจนะครับ มันก็ ผมก็ใช้เทคนิคส่วนตัวในการกรีดนะครับ ให้ชิดเนื้อเยื่อเจริญไม่ให้หน้ายางช้ำนะครับ หน้ายางจะไม่ค่อยเน่า แต่มันก็ หลีกเลี่ยงยากนะครับ เพราะฝนมันตกเยอะ ก็ถ้ามีตัวยานะครับ ก็จะดี ยางนะครับที่ กรีดวันแรกนะครับ ออกเยอะ วันที่สองนะครับ คุณมากรีดน้ำยางจะลดลงทันทีนะครับ ก็ลองสังเกตดูนะครับ เป็นกันทุกแปลงนะครับ ยิ่ง1024นะครับ251 235นะครับ แต่สายพันธุ์ใหม่ที่เขากำลัง เริ่มปลูกกันนะครับ ผมก็ ไปสอบถามคนที่ปลูกมานะครับ เขาก็บอกว่า ยางออกนะครับไหลนานแต่ว่าต้องกรีด วันเว้นวันนะครับ กรีด1วันพักนะครับ เพราะว่ายางมันออก แล้ว มันผลิตน้ำยางไม่ทันด้วยนะครับ นี้ยางเพิ่ง เปิดหน้านะครับ อย่างต้นที่ หยุดไหลเร็วนะครับ มันก็ ถามว่าออกไหมมันก็ออกนะครับ อย่างน้อยๆประมาณ3 ชั่วโมงนะครับ ไม่เกิน หยุดไหลนะครับ หรือ2 ชั่วโมงหยุดไหล ก็จะเป็นข้อดีนะครับ ผมจะชอบยางที่หยุดไหลเร็วนะครับ เพราะโอกาสที่จะเกิดโรคเชื้อราตามมามันจะ น้อยกว่าน้ำยางที่ ต้นที่มันไหลนานนะครับ มันออกเยอะแล้วมัน ไหลนานจนเกินนะครับ มันก็ไม่ดี มันก็ต้องมีความพอดีพอดีนะครับ นะครับ ยาง ต้นเล็กๆนะครับ มันก็ จะไหลดีนะครับ แต่ก็หยุดไหลเร็ว แต่ยางเปิดใหม่นะครับ ยางเปิดหน้าแรกนะครับ ยางเปิดหน้าแรกเลยนะครับ น้ำยางมันจะไหลนานนะครับ ก็ควรที่จะกรีดวันเว้นวันนะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงการติดเชื้อราในท่อน้ำยางนะครับ สำหรับยางอ่อนเพิ่งเปิดหน้าแรกนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามนะครับ ก็หวังว่า FC ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ได้ความรู้นะครับ จาก ดูคลิปนะครับ นำไปปรับใช้นะครับ ได้ ตามความเหมาะสมของสวนยางแต่ละสวนนะครับ แต่ละแปลงก็แต่ละพื้นที่นะครับ ก็แตกต่างกันออกไปนะครับ ก็ดูแลสังเกตให้ดีนะครับ กับต้นยางของเรานะครับ จะได้มีอายุนะครับ ในการกรีดที่ยาวนานขึ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็เพื่อการแจ้งเตือนการตอบคอมเมนต์นะครับ ถ้าเรากดกระดิ่งไว้นะครับ ผมตอบคอมเมนต์ไป มันก็จะแจ้งเตือนให้กับท่านครับ ผมจะตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลานะครับ ทุกท่านไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ